สะดวกสบายแม้จะช้อปปิ้งเยอะแค่ไหนก็ตาม ขับไปลองคาราโอเกะไปฟรีจอยกับชาวแก๊ง มาพร้อม panoramic sunroof ขับไปดูดาวได้สบายๆ คันนี้ไม่ว่าจะเพื่อนเยอะแค่ไหนก็ไปด้วยกันได้หมด สุดๆสำหรับคันนี้จะมองมุมไหนก็ถูกใจวัยรุ่น สวัสดีค่ะ ลิลลี่ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนจะไปไหนก็กลัวเปียก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีรถสวยไปสักคัน ไว้ไปช้อปปิ้ง พาแก๊งเพื่อนไปเที่ยวก็คงจะดีไม่ใช่เล่นเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ลี่จะพาทุกท่านไปชมรถสวย สภาพนางฟ้าตัวเด็ดๆกันเลยค่ะ ไปกัน เริ่มที่คันแรกค่ะ Toyota Fortuner เป็นรถ พี พี วี ล้อแม็ก สิบแปด นิ้ว เบาะหนังสีน้ำตาล เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมที่ใส่คาร์ซีทสองตำแหน่ง มีปลั๊กไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ด้านท้ายขนาดใหญ่ ประตูเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า สะดวกสบาย แม้จะช้อปปิ้งเยอะแค่ไหนก็ตาม มาค่ะ คันนี้ Mitsubishi Xpander ชุดแต่งรอบคัน พร้อม rack สำหรับติดตั้ง roof box สายปิกนิกไม่ควรพลาด นัดไปแคมปิ้งกับเพื่อนหลายคนก็ไม่ร้อนไม่เหงา เพราะมีแอร์และจอ แอล ซี ดี สำหรับผู้โดยสารตอนหลังสร้างความบันเทิง ขับไปลองคาราโอเกะไปฟรีจอยกับชาวแก๊ง คันต่อไป Mitsubishi Pajero Sport เป็นรถสไตล์ พี พี วี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อม Paddle Shift เพื่อเพิ่มความสปอร์ต เบาะแถว สอง และ สาม ปรับพับเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้ ยังมีเข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้โดยสารตรงกลาง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยม สะดวกสบายด้วย Power Outlet สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตก็ได้ คันนี้ไม่ว่าจะเพื่อนเยอะแค่ไหนก็ไปด้วยกันได้หมด เอ็ม จี เอช เอส รถ เอส ยู วี สั่งการด้วยเสียงภาษาไทย ภายในเป็นเบาะหนัง two-tone ดำแดง เบาะกึ่ง bucket seat ให้ความรู้สึกเท่ สปอร์ต เซ็นเซอร์รอบคัน และกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง มาพร้อม panoramic sunroof ขับไปดูดาวได้สบายๆ คันสุดท้ายค่ะ Honda Civic รถขวัญใจวัยรุ่น ด้วยรูปลักษณ์ที่เท่และโฉบเฉี่ยว ขับไปรับหวานใจ ใครๆก็ต้องอิจฉา เบาะปรับไฟฟ้า และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมหน้าจอ Full Digital สุดๆสำหรับคันนี้จะมองมุมไหนก็ถูกใจวัยรุ่น แล้วมาพบกันกับการประมูลรถนางฟ้า รถสวย เครื่องดี ภาษีไม่ขาด การันตีเลขไมล์ด้วยค่ะ ไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำ ไม่น้ำท่วม ในวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋าย ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ สามารถชมรถได้ก่อนในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ เคาะปุ๊บ อนุมัติปั๊บ ไปกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท แล้วมาพบกันนะคะ บาย